MSM Review วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศความสนุกของงาน MSM Movie Day ครั้งที่ หนึ่ง กันค่ะ MSM Movie Day ครั้งที่ หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ จัดขึ้นที่ SF Cinema Cosmo Bazaar ชั้น สาม
รู้สึกไงกับกิจกรรมนี้ครับ
ก็ก็ดีค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ให้ลูกบ้านนะคะ ได้มีแบบส่วนร่วมแล้วก็มาดูภาพยนตร์ฟรีกันในพื้นที่ของเราค่ะ
ดีค่ะ ชอบค่ะ อยากให้มีบ่อยๆนะคะ กิจกรรมแบบนี้
ก็ดีค่ะ ได้มีโอกาสมาดูหนังในรอบหลายเดือน
ก็ดีค่ะ ให้ลูกบ้านมีส่วนร่วมในการดูหนังฟรีในครั้งนี้ค่ะ
แล้วถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกจะมาไหมครับผม
ค่ะ ก็ร่วมสนุกเรื่อยๆนะคะของเอ็มค่ะ ก็ใน Facebook ของเอ็มค่ะ เราเข้าตลอดค่ะ
มาอีกค่ะ ชอบเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ค่ะ
มาค่ะ
แล้วแต่โอกาสที่สะดวกค่ะ
ใน ไลน์ ค่ะ แล้วก็ในเพจ Facebook ด้วย
อ่า เอ็ม เอส เอ็ม Community ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้น้าเป็นคนแชร์มาให้อะค่ะในจากใน Facebook
ก่อนชมภาพยนตร์ พวกเราได้จัดกิจกรรม Lucky Draw สุ่มจับรางวัลจากบัตรชมภาพยนตร์ ซึ่งแจกรางวัลเป็นเสื้อโกงพลิกเกม หก รางวัล และผ้าปูที่นอน สอง รางวัล สำหรับหนังที่พวกเราพาลูกบ้านทุกท่านมาดูคือโกงพลิกเกม นำแสดงโดยโต้งทูพี ทอมอิสรา ปอนคุณพัฒน์ และซิมคิวเท
สนุกค่ะ รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีอะค่ะ ชอบพี่ซิมค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ดูพี่ซิมจากช่อง YouTube มาก่อนค่ะ แล้วก็พอเห็นเรื่องนี้ก็แบบเออเขาแบบดูน่าสนใจมาก
ชอบจอยค่ะ <laughs> แบบคือติดตามเพจเข้ามานานแล้วอะค่ะ ก็เลยชอบทั้งเพจเขา แล้วก็ตัวพระเอกก็เล่นดีมากค่ะ
ยังมีกิจกรรมมากมายที่รอทุกท่านอยู่ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ติดตามข่าวสารและคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะนำเสนอเคล็ดลับมีประโยชน์และไลฟ์สไตล์น่าสนใจ รวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว เอ็ม เอส เอ็ม Community